สวัสดีครับชาวทริปสำหรับทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปหาอะไรอร่อยๆกินกันครับ และร้านที่เราจะพาไปในวันนี้นั่นก็คือร้าน NAMA Japanese and Seafood Buffet นั่นเองครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมครับ ก็มีด้วยกัน สอง ราคาครับ นั่นก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ทานไม่อั้นเนี่ย สองชั่วโมงเต็มครับ สำหรับการจองก็ไม่ยากนะครับ แค่เข้าไปที่เพจ Facebook ของทางร้านครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไป เลือกแพ็กเกจ เลือกจำนวนคน วันแล้วก็เวลาให้เรียบร้อยครับ และทางร้านนะครับ เขาก็ยังมี Exclusive เมนูให้เลือกด้วยครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งเมนูครับ ก็จะเป็นลิ้นวัวซูวีฟัวกราครับ ซูชิฟัวกราเซต นามะฮอนมากุโระซูชิเซต แล้วก็หอยนางรมญี่ปุ่นจากเมืองมิยากิครับ และเมื่อสำรองที่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ booking ครับ หน้าตาประมาณนี้ แล้วในระบบนะครับ ก็ยังสามารถเลือกดูได้ด้วยครับ ว่าในร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าทางร้านเนี่ยเขามีเมนูให้เลือกทานมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิดด้วยกันครับ สำหรับการเดินทางก็ไม่ยากนะครับ ปักหมุดไปที่ CentralWorld ก็ได้ครับ หรือ Centara Grand at CentralWorld ก็ได้ครับ สามารถจอดรถได้ทั้งที่โรงแรมแล้วก็ทางห้างได้เลยครับ และผมก็เลือกจอดรถที่ห้างครับ แล้วก็เดินมาที่โรงแรม Centara Grand จากนั้นก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น ยี่สิบสี่ พอเปิดลิฟต์ออกมานะครับ เราก็จะเจอกับร้านเลย แค่เราไปแจ้งตัว booking แล้วก็นั่งรอพนักงานครับ หลังจากนั้นพนักงานก็จะพาเราไปที่โต๊ะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ผมโชคดีมากๆเลย เพราะผมได้นั่งริมหน้าต่าง วิวจากชั้น ยี่สิบสี่ ใจกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย วิวสวยมากๆเลยครับ และหลังจากนั้นนะครับ น้องพนักงานเนี่ยเขาก็จะเอา คิว อาร์ code มาให้ผมสแกนครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะออเดอร์สแกนอาหารเนี่ยผ่านทาง คิว อาร์ code ได้ทั้งหมดเลย ทางร้านนะครับก็จะมีตั้งแต่ซูชิครับ มีสเต็กต่างๆ รวมไปถึงซุกิยากิ เทปันยากิ เทมปุระ แล้วก็อาหารจานเดียวด้วยครับ เขาบอกว่าที่นี่มี ห้า station ด้วยกันนะครับ และ station แรกนะครับที่ผมจะแนะนำเลย นั่นก็คือตัว Seafood on Ice แล้วก็ ดี ไอ วาย ดันนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบาร์เนี้ยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับ แล้วก็โด่งดังมากๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีซาซิมิที่หลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่หวานครับ ทูน่าสับ ปลาแซลมอน ไข่ปลาแซลมอน หอยเชลล์ครับ กุ้งเอบิครับ หอยโอตาเตะ กุ้งหวานญี่ปุ่นไซส์จัมโบ้ครับ ปลาซาบะ ปลาหมึก แล้วก็ปูอัดครับ รวมไปถึงยังมีสลัดบาร์แล้วก็ผลไม้ด้วยครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Seafood on Ice ครับ ก็จะมีทั้งหอยนางรมครับ หอยหวาน หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปูม้า แล้วก็กุ้งค็อกเทลด้วยครับ ส่วน station นี้นะครับ นั่นก็คือ station ซาชิมินั่นเองครับ ดูจากวัตถุดิบต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าน่าทานมากๆครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ station เทปันยากิครับ และอีก station หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ station เทมปุระ ซึ่งเราก็สามารถออเดอร์ในเมนูที่ คิว อาร์ Code ของเราได้เลย ต่อมาด้วยกับ station Beverage and Dessert ครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เราก็จะต้องไปเริ่มกับ station แรกก็คือ station ดี ไอ วาย Done นั่นเองครับ และดูผลงานของผมครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าตักไข่ปลาแซลมอนมาแบบจุกๆเลย โปะมากับหอยโอตาเตะแน่นๆ เอาเป็นว่าคุ้มกันตั้งแต่ station แรกเลยก็ว่าได้ครับ แล้วก็มา test รสชาติของตัวกุ้งหวานญี่ปุ่นไซส์จัมโบ้ครับ ตัวกุ้งเนี่ยหวานมากๆเลยครับ ตามมาติดๆกับ Exclusive เมนูที่เราเลือกไว้ครับ ต้องบอกก่อนครับว่าสี่เมนูนี้ทั้งรสชาติแล้วก็วัตถุดิบของอาหารเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยครับ ทั้งลิ้นวัวที่นุ่มลิ้นครับ แล้วก็ฟัวกราที่ละลายในปากด้วยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่านั่งรออาหารนี่ไม่นานเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเอ็นกวะย่างครับ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นจัมโบ้ย่างเมนไทโกะครับ
มันถุงก็อร่อย
ต่อกันด้วยไข่ปลาหมึกครับ และอันนี้ก็คือทาโกะวาซาบิครับ
ไม่ใช่ไหมหนูสั่งมา
ส่วนอันนี้จะเป็นหอยเชลล์ย่างครีมซอสเมเทโกะครับ และอันนี้ก็เป็นชุดซาซิมิรวมครับ ตามมาด้วยกุ้งแม่น้ำเผานะครับ แล้วอันนี้ก็คือซูชิวากิวครับ top ด้วยฟัวกรา ตามมาติดๆกับซูชิไข่ปลาแซลมอน top ด้วยอุนิครับ คำนี้เป็นอีกคำหนึ่งครับที่ถือว่าคุ้มมากๆเลย เพราะทานอุนิได้ไม่อั้นเลย และอันนี้ก็คือตับปลาแองกิโมะย่างครับ เขาว่ากันว่าเป็นฟัวกราแห่งท้องทะเลเลยครับ แล้ววันนี้ก็คือซูชิหอยโอตาเตะครับ
อืม
มาแบบตัวใหญ่ๆเลยครับ
ใครสั่งเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วก็มาต่อกันที่ของย่างด้วยกันนะครับ ส่วนอันนี้นั่นก็คือวากิวย่างบนใบโอบะครับ เห็นแบบนี้นี่คือชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ และเขาก็สไลด์มาอย่างดีเลย ย่างแบบไม่ต้องสุกมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็ไม่เหนียวด้วยครับ ต่อกันที่หอยเชลล์ย่างครับ ซึ่งก็มีหลายหน้าครับ ต่อกันด้วยคานิมิโซะกับคานิคามะครับ ตัดความเลี่ยนแล้วก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยตัวยำปลาแซลมอนครับ และอันนี้ก็คือปลาไหลย่างไม้ไผ่ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเมนูนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลย เนื้อปลาเนี่ยครับชิ้นใหญ่แล้วก็ซอสเนี่ยมีความหอมแล้วก็ย่างกำลังดีครับ ผมสั่งไม่อั้นเลย ต่อกันด้วยคำโตๆกับวากิวไข่ดองญี่ปุ่นลาวาโลครับ และอันนี้ก็คือแซลมอนโซเมนครับ และวันนี้ก็คือหอยโอตาเตะดองซีอิ๊วครับ ปิดจบของคาวด้วยซุปครับ ก็จะมีทั้งซุปมิโซะครับ แล้วก็ซุปหอยลาย คาวเสร็จแล้วนะครับ ก็มาต่อกันที่ขนมหวานครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่เนี่ยเอาใจสายหวานมากๆ เพราะว่ามีเมนูของหวานให้ทานเนี่ยเยอะมากๆเลย เราสามารถที่จะไปสั่งได้ที่ station นะครับ หรือออเดอร์ผ่านระบบก็ได้ ก็จะมีตั้งแต่ขนมนะครับ ไอศครีมครับ รวมไปถึงเครื่องดื่มโซดาด้วย และที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นบ๊วยโซดาครับกับชาเขียว และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผลไม้นั่นก็คือแคนตาลูปนั่นเองครับ เอาเป็นว่าคุ้มมากๆครับสำหรับร้านนี้ และทางร้านนะครับเขาก็ยังมีเมนูอีกหลากหลายมากมายครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปภาพไว้ให้ดูนะครับ ว่าเมนูของเขาเนี่ยเยอะจริงๆ ใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน บ๊ายบาย
ถ่ายนี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ